สวัสดีครับสวัสดีครับผมผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Ducati Monster เจ็ดเก้าห้า รถคันนี้ครับจดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์วิ่งเพียง หมื่น กว่ากิโลเมตรแท้ครับสภาพสวยเหมือนใหม่หายากมากๆครับจะสวยแค่ไหน เลขไมล์แท้ไหมมาชมเลยครับ คันนี้ครับเลขไมล์นะฮะวิ่งมานะฮะมาดูกันเลย เป็นตัว เอ บี เอส ด้วยนะครับคันนี้ครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันสามารถขอกับเซลล์ฝ่ายขายได้ครับ หัวโช้คสวยครับไม่มีรอยขัดรอยสวิตแผงคอบนเดิมสวยที่มีรอยนะฮะตุ๊กตาแฮนด์เดิมแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะครับดูเด็กเหมือนใหม่ประกับไฟฟ้าเดิมสวยครับตัวหนังสือไม่มีเลือนรางครับกระจกไปแฮนด์แต่งทรง ซี อาร์ จี มือคลัตช์ปั๊มคลัตช์เดิมครับไม่มีนี่น้ำมันไม่มีรั่วซึมครับปั๊มเบรกบนเดิมไม่มีรั่วซึมก้านเบรกไม่มีคดไม่มีงอประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนรางครับชุดครอบถังเป็นสีเดิมครับขออภัยให้ดูก่อนกุญแจครบสองดอกด้วยนะฮะ นะครับชุดครอบถังเป็นสีเดิมฝาถังสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบตัวถังนี่ต้องบอกว่าโอ้โหแทบไม่มีรอยเลยนะเบาะนั่งเป็นหนังเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูครับมาพร้อมกับครอบเบาะหลังนะครับเป็นของเดิมติดรถมาจากศูนย์เลยครับมาด้านหน้า ด้านหน้าครับยังคงเป็นชิวหน้าเดิมนะครับโคมไฟหน้านะครับโคมไฟหน้าเดิมนะครับจะมีละลายบ้างครับตามการใช้งานแต่พี่ตีขอปล่อยแบบนี้เลยนะฮะกระบอกโช้คสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะครับบังโคลนหน้าเดิมสีเดิมครับไม่มีแตกร้าวยางหน้าหลังครับจาก Pirelli Rosso ทู ครับสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับขอบล้อด้านหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกดูดิ เป็นแค่รอยจริงๆครับเพราะนี่คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรแท้นะครับกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์คาลิปเปอร์สวยฮะนี่หน้าเครื่องครับดูครับแผงหม้อน้ำหน้าเครื่องครับแผงหม้อน้ำเดิมสวยครับไม่มีบุบยุบรั่วซึมคอท่อครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างเลยนะฮะ ดูครับแผงเครื่องฝั่งซ้ายอ่ะครับแผงเครื่องฝั่งขวา นี่ครับไม่มีรอยล้มก็ล้มแปะนะครับพักเท้าฝั่งขวาเดิมครับไม่มีแตกหักคันเกียร์เอาละครับขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอครับคันนี้ครับยังคงเป็นท่อเดิมครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน มา นะครับตาติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นะครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับผมไม่มีสะดุดเลย มาครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างและเก็บงานนะฮะจานเบรกด้านหลังก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยังคงเป็นสีเดิมนะฮะยางด้านหลังครับจาก Pirelli Rosso ทูครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คันนี้มาพร้อมท้ายสั้นแต่งจาก อาร์ แอนด์ จี นะครับทะเบียนสวยครับ เก้าหกเก้า เก้าหกเก้าหก โอ้โหครับบ้านท้ายเดิมสวยครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้ฝั่งซ้ายนี่ครับคันนี้ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆครับดูสเตอร์ครับขาวๆใสๆนะครับบ่งบอกถึงอายุการใช้งานนะฮะสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบพักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับดูแข้งเครื่องฝั่งซ้ายดิ ต้องบอกว่าเนียนกริบมากๆครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเลยครับเฟรมเดิมสวยครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ นี่หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งๆใสๆตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยหินจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับ เอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า เจ็ดเก้าห้า เอ บี เอส สองพันสิบสี่ คันนี้ครับขอบอกก่อนคันนี้ติดจองแล้วนะฮะก็สำหรับท่านใดที่สนใจสำหรับรุ่นนี้ครับ เจ็ดเก้าห้า เอ บี เอส ครับรอติดตามชมได้เลยครับเรามีอีกเราจะมีเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าคุณกำลังหา เจ็ดเก้าห้า เอ บี เอส สวยๆแบบนี้มาเถอะครับ Thundersuperbike นนทบุรีไม่ผิดหวังแน่นอนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ